ออกกำลังกายแล้วหน้าอกเล็กลงจริงไหม อันดับแรกนะคะ เราต้องทำความเข้าใจกับหน้าอกของเราก่อนเลยว่า ส่วนประกอบหลักของหน้าอกก็คือไขมันรองลงมาก็จะเป็นโปรตีน การที่เราลดไขมันไม่สามารถเลือกลดเฉพาะจุดได้นะ เวลาที่เราควบคุมอาหารร่างกายจะเข้าใจว่าเรากำลังขาดแคลนอาหารอยู่ ก็เลยจะไปดึงไขมันออกไป ซึ่งจุดที่ดึงออกมาใช้ง่ายที่สุดเลยก็คือบริเวณหน้าอก ดังนั้นนะคะ จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมลดน้ำหนักหรือออกกำลังกายแล้วหน้าอกจะเล็กลงทีนี้เราจะทำยังไงถ้าไม่อยากให้หน้าอกเล็กลงหนึ่งเลยนะคะ ห้ามอดอาหารจำไว้ว่าเมื่อร่างกายของเราขาดแคลนอาหารก็ต้องไปดึงไขมันออกมาใช้ แล้วร่างกายก็ไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาไขมันตรงไหนมาใช้ก่อน ดังนั้นนะคะ การอดอาหารจึงเป็นสาเหตุแรกๆเลยที่ทำให้หน้าอกของเราหายไป ห้ามงดโปรตีนเด็ดขาดเพราะเป็นอาหารสำคัญที่จะนำมาซ่อมแซมฟื้นฟูร่างกาย อาหารบางชนิดมีสารสำคัญที่ช่วยกระตุ้นให้หน้าอกของเรากลับมา firm แล้วก็ชับทานบ่อยๆก็อาจจะช่วยให้หน้าอกมีขนาดใหญ่ขึ้นด้วย เช่น นมถั่วเหลืองกะหล่ำปีหรือว่ามะพร้าวนะคะ ข้อสองนะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอแบบพอดี ถ้าเราไม่อยากให้หน้าอกของเรานะคะ เล็กลงจากการออกกำลังกายก็ค่อยๆออกกำลังกาย อย่าหักโหมออกกำลังกายมากเกินไป เพราะการลดน้ำหนักแบบนี้จะทำให้น้ำหนักของเราลดลงอย่างรวดเร็ว หน้าอกเป็นไขมันด่านแรกก็จะถูกกำจัดออกไปก่อนเลย ดังนั้นนะคะ ถ้าไม่อยากหน้าอกเล็กก็ค่อยๆลดน้ำหนักแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะดีต่อสุขภาพร่างกายแล้วก็หน้าอกของเรานะ ข้อที่สามนะคะ ออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อหน้าอก การเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกไม่ได้ทำให้หน้าอกของเราเล็กลงนะ เราสามารถพัฒนากล้ามเนื้อหน้าอกเพื่อให้มันดันออกมา มันจะได้เป็นรูปร่างที่สวยงามขึ้นได้ อย่างเช่น ท่าวิดพื้นหรือว่า push up นะคะ ท่า fly หรือว่า dumbbell press นะคะ ให้เลือกท่าที่เหมาะสมตามระดับของเรานะสรุปนะคะ ถ้าเราไม่อยากจะหน้าอกเล็กลงจากการออกกำลังกาย ก็ค่อยๆออกกำลังกาย อย่าหักโหมออกกำลังกายจนมากเกินไป มีการ weight training ควบคู่กับการ cardio เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น เช่นโปรตีน ผักผลไม้ ลดส่วนเกินจากพวกไขมันแล้วก็น้ำตาล ก็จะค่อยๆทำให้เราหุ่นดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าหน้าอกจะเล็กลงไปด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะหน้าอกใหญ่แนะนำให้ไปศัลยกรรมเลยค่ะ